Hi, Barbie. Hi, Barbie.
And I'm bad like the Barbie.
I'm a doll, but I still wanna party.
Pink felt like I'm ready to bend.
I'm a ten, so I pull in a Ken.
It's giving makeover. <laughs> Oh my gosh, this is perfect.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับ มอส มอสเตอร์ นะคะ วันนี้มาแต่งหน้าให้ดูหรือว่าแต่งสนองนี้ตัวเองเนี่ยแหละ ก็คือกับลุคบาร์บี้ที่เป็นกระแสมากๆนะคะ ก็เลยต้องขอแบบว่า อุ๊ย ชุดใหญ่คุณหนูไกลๆนิดนึง แต่ก็จะเป็นเวอร์ชันที่เป็นตัวเองแบบ brunette อะไรอย่างนี้ เพราะว่าโดยส่วนตัวเวลาดูการ์ตูนบาร์บี้อะไรเงี้ย ก็จะแบบมีใจแอบชอบบาร์บี้ผมสีน้ำตาลยังไงก็ไม่รู้ ก็เลยมารับบทบาทนะคะ ก็ถ้าใครอยากดูแล้วว่ามอจะแต่งออกมายังไงเนี่ย ก็ตามไปดูได้เลยค่ะ เริ่มต้นที่ผิวคือถ้าเป็นแบบบาร์บี้แท้อะคือเขาเป็นเด็กที่เหมือนได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีเนาะ มาในครอบครัวที่ดีก็คือพรั่งพร้อมไม่หมดผิวเผลก็สวย แล้วผิวเราก็ต้องแบบดูพรั่งพร้อมตามไปด้วยนะคะ จะมาใช้ Morning Mask ค่ะ เคยได้ยินกันหรือเปล่า ปกติ Sleeping Mask ใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยคอนเซปต์เดียวกัน แต่ประหยัดเวลาใช้ในตอนเช้านะคะ คือปกติ Sleeping Mask เราจะเป็นแบบตัวสุดท้ายแล้วก็โปะหนาๆก่อนนอนใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายเหมือนกันนะคะ ในสเต็ปการบำรุงตอนเช้าใช้แค่ สิบห้า วิเท่านั้น ผิวเราก็คือจะได้รับการบำรุงอย่างแน่นๆ ฉ่ำๆ เน้นๆเลยนะคะ โดยที่ไม่ได้เสียเวลานานเลยค่ะทุกคน สิบห้า วิเราก็สามารถทากันแดดต่อได้เลย ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆจะ layer นะ ถ้ารู้สึกว่าอุ๊ยอยากลง essence ตัวนี้อะไรเงี้ย ก็สามารถลง essence ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยตามด้วย Morning Mask ตัวนี้ก็ได้นะคะ พูดมานานแล้วมันคือสิ่งนี้ค่ะจาก Banobagi นะคะ มีสองสูตรด้วยกันนะคะ สูตรสีเหลืองเนี่ยก็จะเป็น Banobagi White Snow and Melasma นะคะ Korean Morning Mask Korean นะจ๊ะ มันก็จะมีความว่าแบบเปล่งปลั่งช่วยเรื่องราวของฝ้าความกระจ่างใสนะคะอ่าตัวนี้นั่นเอง ก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสูตรที่หมอจะใช้ให้ดูในวันนี้นะคะ ตัวนี้คือ Banobagi Acne and Pore Korean Morning Mask ค่ะทุกคน ตัวนี้ก็จะช่วยให้สิวยุบไวรอยสิวจางรูขุมขนดูเล็กลงนะคะ ก็มีวิตามินต่างๆที่จะแบบเขามาช่วยกันบำรุงหน้าเรานะคะ สิบห้าวิเท่านั้นค่ะทุกคน โอ้สุดปังไปอีกนะคะ แล้วก็เขาอ่ะเป็นเนื้อที่แบบเจลเจลนะคะ แล้วก็ซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะเลย สิบห้าวิก็สามารถทากันแดดต่อได้แล้วจริงๆเนี่ย เป็นแบบเจลเลย เจลเจลน้ำๆอย่างนี้นะคะอ่ะ แล้วเขาเนี่ยจะแบบพอทาซึมลงไปแล้วใช่ไหม เขาจะเซตตัวเป็นฟิล์มบางๆค่ะ แล้วก็ไม่ได้รบกวนเมคอัพด้วย อย่างที่บอกว่าคือเนื้อเขาบางจริงๆ เขาก็จะทำหน้าที่เป็น second skin barrier ของเราเหมือนฟิล์มเนี้ยก็จะไม่ทำให้ความชุ่มชื้นมันระเหยออกไปจากหน้าเรานะคะ แล้วก็ทำให้เมคอัพเราติดทนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เนี่ยมีแบบสิว active ตรงคาง รอยทรงรอยสิวรูขุมขนนะคะ ก็จะเลือกเป็นสูตรสิวค่ะ อิ่มฟูฉ่ำขึ้นมาเลยไหมเออมันปังนะคะ ก็สะดวกดีมอรู้สึกว่าเซเว่นก็มีขายนะคะ ซองละแค่ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ถ้าสมมติว่าอุ้ยผิวมันไม่พร้อมหรือว่านอกสถานที่อะไรก็สามารถเข้าไปจัดกันมาได้เลยนะคะ แล้วตัวนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอม ไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีซิลิโคน ไม่อุดตัน ไม่ก่อสิว ไม่มีวิตามิน เอ นะคะ แล้วก็หญิงสาวตั้งครรภ์ให้นมบุตรก็สามารถใช้ได้ด้วย ก็รู้สึกว่า safe ปลอดภัยดี ระหว่างรอ สิบห้า วิซึ่งก็ไม่นานหรอกก็จะบำรุงผิวกายไปด้วยเพราะว่าบาร์บี้เขาสวยไปทางล่างเลยค่ะ จะใช้น้องคนนี้ Palmer's Cocoa Butter Formula นะคะ วิตามิน E Skin Therapy Oil ค่ะทุกคน กลิ่นหอมมาก เป็น oil บำรุงผิวนะคะ ถ้าสมมติว่าใครมี stretch mark นะคะ หรือว่าพวกรอยแตกนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยได้เพราะว่าอ่ะอย่างบอกว่ามีวิตามิน E ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยตรงๆเลยเรื่อง dry skin ค่ะทุกคน ถ้าผิวแห้งเนี่ยก็คือจะเลย แล้วก็ uneven skin tone พวกสีผิวไม่สม่ำเสมอ แล้วก็ผิวที่เริ่มดูแบบว่า aging หน่อยๆแล้วนะคะ กลิ่นหอมมาก กลิ่นแบบ นวลๆไม่ได้หอมตะโกน แต่อุ้ยทุกแบบกลิ่นคนสวยแล้วคือเป็น oil ที่แบบ light แบบ oil ลื่นไหลๆเลยนะ เพื่อให้แบบ เนี่ยดูดี สวยเลย มันเพลินมันเพลิน อุ้ย oil นางฟ้าแม่เธอผิวเงามากๆนะคะ ตัวนี้คือใช้ต่อเนื่องแล้วก็จะช่วยเรื่อง scar ได้ด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีพวกแบบรอยแตกลายต่างๆตามร่างกายอะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยได้นะคะ แค่ไหปลาร้ามาก็คือดูสวยมากๆแล้วนะคะ ก็จริงๆแล้วถ้าแบบดีที่สุดก็คืออาบน้ำเสร็จแล้วก็คือใช้ได้เลยเนาะตัวนี้ก็จะซึมได้เร็วหมอว่าเป็น oil ที่ไม่ได้ไม่เหนียวเลยค่ะ คือแบบบางเบา บำรุงดีผิวสม่ำเสมอขึ้นนะคะ แล้วก็ เออยิ่งถ้าสมมติว่าเราทาหลังอาบน้ำเนี่ยก็จะยิ่งซึมดีนั่นเองค่ะทุกคน แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราจะไป layer น้ำหอมต่อสิ่งเนี้ยก็จะยิ่งทำให้น้ำหอมติดทนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะเงาสวยมากๆ แล้วก็ กลิ่นหอมมากๆด้วย มีขายตามแบบพวก Boots Watsons นะคะ แล้วก็ช่องทางออนไลน์ของแบรนด์ค่ะ วันนี้บี้ขอใช้ Fit True Skin Cushion นะคะ ก็เป็นอะไรที่ฮือฮาอยู่นะ เลือกใช้เบอร์สองค่ะ sis ตบเดียวสวยแน่นรวดเร็วดีมากๆนะคะ รอยสิวก็คือปกปิดได้ดีเลยค่ะหมอว่า finish เนี่ยก็เป็นอะไรที่ Barbie like นะหนึ่งคือมันมีความ glow แต่มันก็ไม่ได้ glow เกินไปดูเป็นผิวอะต่อคอนซีลเลอร์นิดนึงนะคะ เพราะว่าอุ๊ยบาร์บี้เขาก็มีความเป็นสายฝรั่งเนาะเราก็จะลงทา Shape Tape นะคะ ก็จะแบบเหมือนเปล่งประกาย reflective กว่าหน่อยนะคะ สีที่มอสใช้คือ Light Medium ค่ะ ต่อไปนะคะจะใช้นี่จากแบรนด์ Odbo ซึ่งราคาน่ารักมากๆอยู่แล้วไม่อยากพูดเยอะเพราะว่าแค่นี้ก็จะกดไม่ทันกันอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นอายแชโดว์ที่แบบ ดังมากๆมาอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่มอจะใช้เพื่อนๆดูสำหรับ Odbo Signature four Shades Blusher นะคะทาแก้มค่ะทุกคนจริงแล้วมีสองเฉดสีนะคะแต่ว่าใน Barbie Look อะก็ต้องเป็นแบบชมพูเท่านั้นแต่ว่าวันปกติมออาจจะแบบว่าเลือกสีแบบในโทนส้มเลยเปล่า มาค่ะโอ้สวยมากข้างบนก่อนละกันให้มันชมพู ตำแหน่งในการปัดนะคะคือเขาเป็นสัญชาติฝรั่งว่าคิดว่าเขาจะต้องยังมีเก็บความ cheekbone ความเฉี่ยวไว้นิดนึงก็จะเป็นการปัดขึ้น เมื่อกี้ใช้สองสีบนนะที่มีความอ่อนเนาะมันก็จะใช้สีเข้มอันนี้นะคะ layer เพิ่มเข้าไปนิดๆตรงแบบข้างบนข้างบนใต้ตาค่ะเป็นแนวเฉียงขึ้นหวาน แล้วก็สีม่วงนะคะไว้ตัดความแบบเหลืองความทุกอย่างอะไรไปเลยหน้าแก้มเนี่ยอย่าไปกลัวเรา layer ทับอันสุดท้ายหน้ามันจะแบบอุ้ยสว่างหวานขึ้นมาเลยเห็นปะนี่ยังไม่ต้องทำอะไรเลยนะหน้าก็คือ อืม I'm a Barbie girl เลย อย่างเงี้ยเด่นมอสขออนุญาตไปทาแป้งก่อนนะคะ แป้งผสมรองพื้นอีกนิดหน่อยเพราะว่ารอยสิวอะไม่อยากให้แบบโผล่มาเลยดิฉันจะแบบเอากริป อายแชโดว์นะคะจะใช้เป็นตัวนี้ Signature Eyeshadow Palette จาก Odbo นะคะเบอร์ศูนย์แปดค่ะทุกคนครบอะในความชมพูก็จะมีน้ำตาลมาให้ทำอายไลเนอร์แบบ soft ๆที่ยังได้เรื่องมากๆนะคะแล้วก็วิงสองสีที่แบบว่าอันนี้คือชมพูอ่อนก็เป็นแบบชมพูสำหรับแบบว่าสวยทุกงานกลางตาเลิศผสมสีนี้กับสีนี้นะคะ ลงไปทั่วกระบอกตาเลยทั้งบนแล้วก็ล่างแล้วก็วิงหางนิดหน่อยค่ะ แล้วก็จะขยับเป็นแปรงที่เล็กลงนะคะในการเพิ่มพวกแบบ มิติเล็กๆน้อยๆหางตา สีสวยมากเลยอะมันจะเป็นชมพูที่ มีความเจ้มๆอะเนาะสีชัดไม่ไหวอันนี้นะคะแล้วก็มาต่อกันนะคะนิ้วมือของเรา สะใจมันเวอร์ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็แปรงเล็กๆนะคะกับสีอ่อน หัวตาตะโกนเวอร์มากตะโกนดัง สวยมากแทบไม่อยากจะเชื่อนะคะว่านี่คือหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท sis แล้วก็สีเดียวกันนี้นะคะเบอร์อ่อนสุดมอสก็แอบเอามาเพิ่มยายดอลลี่ด้วย นี่ Oh my god ร้านนี้เป็นเฉดสีใหม่ค่ะทุกคน แนะนำนะตอนนี้เขาออกมาเป็นแบบศูนย์ศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดเอาจริงๆปะมอสชอบมากๆตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วนะแล้วอันนี้ก็คือโอ้ออกมาทุกอันขายดีขายหมดที่เลือก palette นี้มาให้เพื่อนๆดูนะคะก็คือศูนย์แปดมีสีน้ำตาลที่ได้เรื่องได้ราวอยู่ในตัวเป็นน้ำตาลที่แบบ cool tone และเข้มนะมันก็คือจะเอามาใช้เป็นแบบอายไลเนอร์เลยอะเพื่อให้มันดู soft แต่ตาเราชัดแล้วก็ define ขึ้นนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปติดขนตาก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะ เสร็จแล้วมาทาปากกันค่ะทุกคนเริ่มจากแบบสีนูดก่อน อันนี้ก็คือ ประจำตัวอันใหม่ Into You นะคะเบอร์ อี เอ็ม ศูนย์ห้า แล้วก็เท่าที่ดูอ่ะส่วนใหญ่เราจะมีความว่าถึงเขาจะใส่เสื้อสีชมพูยังไงอ่ะเขาจะ ไม่ทาปากสีชมพู Barbie pink จะไม่แบบม่วงชมพูม่วงอ่ะ no มันยังเป็นความว่า peachy nude เบาๆอยู่ก็เป็น blend นิดหน่อยนะคะให้มันแบบ soft spoken เสร็จเราก็จะมาเพิ่มความแบบอ่ะชมพูสักนิดนึงให้มันเป็นแบบกระจุ้มกระจิ้มหัวใจ ยังไม่จบเพื่อนๆอ่ะมันดูแบบแบนๆไม่อยากให้มันดูชมพูไปใช่ปะเราต้องใส่สีแดงเข้าไปค่ะ อ่ะแล้วก็ถ้าใครตอนนี้อยากแบบ contour หน้าเพิ่มก็ได้เพราะยายบาร์บี้เขาก็
Hi, Barbie. Hi, Barbie.
And I'm bad like the Barbie.
I'm a doll, but I still wanna party.
Pink felt like I'm ready to bend.
I'm a ten, so I pull in a Ken.
It's giving makeover. Oh my gosh, this is perfect.
วู้ตาลาเสร็จแล้วค่ะ หุยพอตาฟ้าแล้วมันก็คือแบบ ใช่ เธอคือบาร์บี้ ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับลุคบาร์บี้ของเรา ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้มอสด้วยนะคะ มีคำถามสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยด้านล่างค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ